สร้างถนนทางลาดด้วยโฟม อี พี เอส คืออะไร วันนี้ เอ ที โฟม จะมาขยายความเพิ่มเติมให้ฟัง โฟม อี พี เอส หรือโพลิสไตรนีนแบบขยายสำหรับการสร้างถนนทางลาดคือวัสดุที่มีน้ำหนักเบาซึ่งใช้เป็นทดแทนวัสดุเติมเต็มทั่วไปเช่นดินหรือหิน โฟม อี พี เอส มีคุณสมบัติที่ดีเยี่ยมในการรับน้ำหนักและมีความคงทนสูงแต่มีน้ำหนักเพียงเล็กน้อยเมื่อเทียบกับวัสดุเติมเต็มแบบดั้งเดิม การใช้โฟม อี พี เอส ในการสร้างถนนทางลาดช่วยลดแรงกดทับต่อพื้นที่ใต้ผิวถนน ลดความเสี่ยงของการเคลื่อนที่ของดินและการพังทลายของทางลาด นอกจากนี้ยังช่วยในการติดตั้งได้ง่ายและเร็วกว่าลดการบำรุงรักษาในอนาคต และสามารถใช้ในการสร้างในพื้นที่ที่มีความอ่อนนุ่มหรือไม่แข็งแรง โฟม อี พี เอส ความหนาแน่น หนึ่งจุดศูนย์ ปอนด์ ชนิดเกรดไม่ลามไฟขึ้นไป เป็นสเปคเกรดที่เหมาะสมนำไปสร้างถนนทางลาด สนใจสอบถามข้อมูลหรือสั่งซื้อสินค้าโทร ศูนย์ หก สอง ห้า แปด ห้า สี่ สี่ เก้า เก้า และ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ เก้า สี่ หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อให้ไม่พลาดข้อมูลและสาระดีๆจากงานโฟมนะคะ.